นะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีเพื่อนช่างทุกคน ท่านนะครับอันนี้นะครับช่างกบ จะพามาเช็ค เครื่องซักผ้า hitachi นะครับรุ่นเก่าๆนะครับรุ่น SF เก้าสิบห้า พี เจ ซี สาม c8 นะครับ มาดูกันว่ามันเกิดสาเหตุจากอะไรนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับฝาประตู แล้วก็เซ็นเซอร์ อันนี้เป็น เซ็นเซอร์ฝาประตูแล้วก็เป็นสวิตช์เขาเรียกว่าตัวล็อกล็อกฝาถังนะครับ ตัวล็อกฝาถังว่า เกิด error อะไรมาดูกันนะครับ แต่อาการตัวนี้เป็น c8 นะครับมาดูว่า c3 error อะไรมาดูกันนะครับเผื่อเพื่อนช่างเจอหรือ เอฟ ซี เจอนะครับที่ไม่เป็นช่างก็สามารถทำได้นะครับแต่ ก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาก่อนว่า ทำได้ไหมนะครับมันอาจถ้าทำไม่ได้ก็ จะเกิดความเสียหายเยอะนะครับหรืออาจจะ ทำการเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับผมมาดูกัน มาดูกันนะครับเปิดแล้ว มาดู c8 ก่อนนะครับ ช่างกบจะตั้ง c8 มันจะเกิดจากช่วงจังหวะที่ว่าซักได้ปกตินะครับแต่ว่าช่วงปั่นแห้งมันปั่นไม่ได้มันขึ้น c8 จะกดปั่นแห้งดู นี่นั่นนะครับ จังหวะจะปั่นแห้งจะปั่นแห้งอ่านี่ไงครับ ขึ้น c8 เลยนะครับผมนี่คืออาการนี้ นะครับจังหวะมันปั่น กำลังปั่นแล้วฝาถังขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหม ขึ้น c3 ไหมครับ ขึ้น c3 เนี่ยปึ๊บปิด ขึ้น c3 เห็นไหมถ้าเปิดประตูจะขึ้น c3 อืมขึ้น c3 เห็นไหมครับ เกิดจากอะไรอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับสาเหตุ ช่างกบเปิดไว้แล้วล่ะอ่ามาดูกัน นี่ครับ อันนี้ c3 นะครับอ่าเป็นเซ็นเซอร์ เป็นเซ็นเซอร์แม่เหล็กก็เรียกว่า เป็นเซ็นเซอร์แม่เหล็กประตูนะครับไอ้ฝาปิด ฝาปิดถังนะครับตัวนี้อาจจะเสื่อมสภาพหรือมีหนูกัดสายนะครับส่วนส่วน c8 ก็คือเกิดจากตัวนี้นะครับ ตัวล็อกประตูนี่ครับ นะครับเกิดจากตัวนี้ก็คือตรงไหนนี่เห็นไหมเพื่อนช่างเห็นไหม มันจะมีสนิมนี่ครับเรามาดูกันเดี๋ยวจะขูดสนิมตรงนี้ออกว่ามันจะหายไหมบางทีก็ตัวนี้เสียไปเลยนะครับโอเค แกะช่างกบแกะแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาดูกันนะครับนี่ครับ มันจะเป็น สนิมตรงรู นี่ครับ สนิมตรงรูตรงนี้ นะครับ นี่ ดูพวกคราบสนิมนี่ตรงนี้สีขาวคู่สีขาว นะครับ เราต้องเช็คให้ละเอียดนะไปดูกันข้างในนะครับ ว่าแกะยังไง มาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า ไอ้ตัวนี้ บางทีมันเป็นสนิมอย่างนี้นะครับเห็นไหมขามัน นะครับ มันเป็นสนิม เป็นสนิมนะครับเห็นไหม บางทีมันก็เกิดปัญหาได้นะครับเกิดปัญหาได้ มาแกะดูว่ามัน เป็นยังไงนะครับภายใน ช่างกบก็ไม่เคยแกะหรอกครับเลยไม่เคยแกะ แกะครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็ ค่อยๆแกะว่าพิจารณาเอานะครับ ถ้าขดลวดไม่ขาดก็ซ่อมได้นะครับขดลวดไม่ขาดซ่อมได้มันจะมีขดลวดภายใน เดี๋ยวเอาขาตัวนี้ออกก่อน มันเป็นเหมือนหม้อแปลงนะครับเป็นขดลวด มันจะมีไฟเลี้ยงจ่ายเข้ามาแล้วก็มีแรงผลัก เป็นสนามแม่เหล็กนะครับแรงผลักไอตัว นี้ดัน น่าจะประมาณนี้นะครับ ดันประตูไอ้ดันตัวล็อกเนี่ย ดูกันว่ามันเป็นยังไง อ๋อแกะ นี่ครับ นี่ดูนะครับภายในเป็นยังไง นะครับเห็นไหมนี่แหละสาเหตุนะครับ สาเหตุ แกะครั้งแรกเหมือนกันนะครับช่างกบนี่ก็ตัวนี้ สองชุดนี้เป็นสวิตช์นะครับสวิตช์สวิตช์เฉยๆนะครับสวิตช์ ข้ามไปหากันเฉยๆนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นขดลวด นะครับ ขดลวดคอยไอ้ตัวนี้นะครับนี่มันจะดัน ทำการดันนี่เห็นไหมครับ เวลามันก็ดันตัวนี้ ดึงดันออกไปนี่ นี่ครับ หลักการทำงานมัน ตัวนี้ป้อนไฟสองร้อยยี่สิบเข้าไปนะครับน่าจะเป็นสองร้อยยี่สิบแล้วครับ ไฟตรงนี้จ่ายปุ๊บตัวนี้ก็จะมีแรง เขาเรียกว่าสนามแม่เหล็กนะครับดัน ไอ้ตัวนี้นะครับทำให้เกิด การดันผลักอย่างเงี้ยนี่ครับเนี่ยเห็นไหมมันจะแตะ พอมันดันปุ๊บมันจะแตะอย่างเงี้ย ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ วิธีแกะก็ง้างออกเลยนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้มันหลุดออกมามันอยู่อย่างเงี้ย เราง้างตัวนี้ออกก่อนง้างข้างล่าง ล่างออก นี่มันติดอยู่อย่างเงี้ย นี่ครับ เห็นไหมมันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่เนี่ย นี่นี่เห็นไหม เราตัวลอกตัวนี้ออกเมื่อกี้นี่จะกบฟ้ามันจะอยู่ข้างล่างไงมันจะออกยาก นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาด ทำความสะอาดแล้วก็เอาเข้านะครับ แค่เกาะตรงนี้นะครับ มันเกาะตรงนี้เกาะรูตรงนี้ นี่ไอ้ตัวนี้นะครับมันเกาะอยู่ตรงรู เดี๋ยวทำความสะอาดตรงนี้ก่อน ล้างใช้วิธีไหนก็ได้ล้างให้มันสะอาดนะครับ แล้วก็วัดขดลวด วัดขดลวดดู มัน ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบก้อนเข้า มันจะได้ประมาณเป็น เค เลยฮะสามร้อย สี่ร้อย เค เลยนะ ใช้ทินเนอร์ล้างเอานะครับ
มันถ่วมข้าวเดียว เอ้า
นะครับ จะได้ ตรงนี้ก็ขูด นะครับขูดทำความสะอาดได้นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงปลั๊กนั้นด้วยนะครับ ดูดีๆนะครับ ทำยังไงให้ได้ทำยังไงก็ได้ให้ไม่ให้มันเป็นสนิมนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับประกอบ วางไว้เหมือนเดิมไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวผลักนะครับ มาดูกันนะครับว่า หลักการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับ จะได้เข้าใจบางที บางทีเห็นเขาเปลี่ยนก็เปลี่ยนด้วยนะครับ อันนี้ช่างกบก็ไม่ค่อยได้ซ่อมเท่าไหร่นะครับของ hitachi นะครับผม เคยซ่อมอยู่สองครั้งแต่ว่ามันไม่ได้เกิด error code พวกนี้นะครับมาดูหลักการทำงานก็คือ มันจะมีไฟสองร้อย ยี่สิบวิ่งเข้ามาสองเส้นนี้นะครับเพื่อทำให้ขดลวดตัวนี้เกิดการเหนี่ยวนำระหว่าง แม่เหล็ก มันจะอันนี้เป็นแม่เหล็กถาวรนะครับตรงกลางนี่มันจะดึงเข้าไป พอมันทำงานมันชั่ว มันแป๊บเดียวนะครับประมาณสิบห้าวิ แล้วก็ไฟสองร้อยยี่สิบก็หายแล้วก็ไอ้ตัวนี้มันจะมีล็อกของมัน เหมือนสวิตช์เรากดสวิตช์ทีวีอ่ะมันป๊อกแป๊กมันจะล็อก นะครับมันจะล็อกของมันและทำให้อ่าสวิตช์สองตัวนี้แตะกันนะครับแตะถึงกันแล้วก็ ข้ามไปหากันได้ระหว่าง สายสีชมพูกับสายสีดำนะครับมาดูกัน ว่ามันจะได้ไหม อันนี้ช่างกบเทสแล้วมัน มันไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวล็อกมันไม่ค่อยดี มันล็อกแล้วพอมันกดล็อกปุ๊บอยู่ดีๆมันก็คลายไปเองไปเองนะมาดูกันมาดูกันนะครับ นะ อันนี้เอาที่หนึ่งนาทีแล้วกันปั่นแห้งนะครับ ดูนะครับ เนี่ยมันล็อกแล้วนะครับมันจะดีดกลับมาเห็นไหม อ่ามันจะดูมันจะคลายไหม นะครับถ้ามันคลายก็คือมันใช้ไม่ได้ คลายหมายถึงว่ามันปล่อยมันปล่อยเองอ่ะนี่ตอนนี้สามนาที ช่างกบตั้งไว้ที่เลขหนึ่งนะครับมันที่สามนาที ดูมันจะทำงานอ่านี่ไงทำงานแล้ว บางทีก็ล็อกตัวนี้บางทีก็ไม่ล็อกนะครับบางทีมันแตะ มันเตะเข้ามาปุ๊บอยู่ดีมันก็ หลุดไปเลยนะครับก็คือมันใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้ช่างกบจะเปลี่ยนใหม่ ว่าจะหาวิธีนะหมุนแล้วนะครับหมุนละ สั่นละตัวนี้ มองไม่ค่อยเห็น เห็นแต่ตัวเอง <laughs> สั่นแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ หมุนหมุนแล้วนะครับไม่ขึ้น error แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ช่างกบจะหาวิธีใช้รีเลย์นะครับ เพราะว่าลูกค้า เขา ไม่มี ทุนทรัพย์ที่จะซ่อมนะครับจะดัดแปลงเอา เพราะว่าไอ้ตัวนี้ของแท้มันมันถือว่ามันราคาสูงเหมือนกันนะนะครับเอาที่ช่างกบดู แต่ของ พอใช้มันจะมีเปล่าเดี๋ยวต้อง คุยกับลูกค้าอีกทีอ่าโอเคถือว่าใช้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ช่วงจังหวะที่ว่ามัน ตัวเลขนี้มันดับใช่ไหมไอ้ตัวนี้ ไอ้คำไอ้กุญแจนี้ยังไม่ดับมันจะหมุนซ้ายหมุนขวาก่อนสักพักหนึ่งถ้าไอ้ตัวนี้ดับปุ๊บไฟตรงนี้จะมาอีกประมาณสิบห้าวินาทีมันจะมาคลายไอ้ตัวสวิตช์นี่ป๊อกแป๊กดีดขึ้นเหมือนเดิมเหมือนเราเอามือไปกดสวิตช์อ่ะก็ประมาณนี้นะครับหลักการทำงานนะครับแต่ถ้ามันค้างงี้มันจะขึ้น ซี เก้า นะครับมันจะขึ้น ซี เก้า นะครับเดี๋ยวมาดูกัน กำลังหยุดนะครับกำลังหยุดหมุน ดูตัวนี้มันจะคืนไหมนะครับแต่ถ้าไอตัวนี้ ไอตัวนี้ไม่อยู่ที่เดิมมันไม่คืน ไอตัวนี้ไม่ตีกลับนะครับช่วงจังหวะที่ไฟมันมาประมาณสิบห้าวิไฟสองร้อยยี่สิบเส้นขาวนะครับมันจะมาเดี๋ยวขอตัวนี้ดับก่อนแล้วก็ตัวนี้มันดับปุ๊บไฟสองร้อยยี่สิบจะมาตรงนี้พอดีสองเส้นนี้ ตรงกุญแจนี้ดับนะครับไฟสองร้อยยี่สิบมาประมาณสิบห้าวิ นะครับมันจะป๊อกแป๊กดีดคืนแต่ถ้านี่ไม่ดีดก็คือมันจะขึ้น c9 ดูนะครับ นี่ดับแล้ว เหลือไอ้ตรง คีย์นะครับตรงสวิตช์เป็นคีย์กุญแจอย่างนี้ยังเหลือ ดูนะครับถ้ามันดับดูนะมันจะ ตัดไหม ครับนี่ดับแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมดับแล้ว ตัวนี้ไม่คืนเห็นไหมมันยังอยู่ที่เดิมปกติมันจะดีดขึ้นเนี่ยมันดับแล้ว นะตรงคีย์นี้ดับเห็นไหมขึ้น c เก้า มันค้างไง นะขึ้น c เก้า ถ้าสวิตช์ตรงนี้ค้างนะครับถือว่าขึ้น c เก้า อ่ะ เอฟ ซี หรือเพื่อนช่างจำไว้เลยนะครับผมเหมือนกับต้นคลิปมันจะมี c เก้า c แปด c สาม อยู่รวมกันนะครับโอเคก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากไว้แค่นี้นะครับผม แล้วก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม